สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับพ่อตาบเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะพ่อตาบเพิ่นก็ได้ว่าเพิ่นฝันดีแล้วค่ะท่านผู้ชม และเพิ่นก็ได้เว้าสู่สาวหนิงฟังข่าวๆเนาะค่ะ ว่าเพิ่นฝันว่าผีเจ้าที่เพิ่นมาซี้บอกตัวเลขเนาะค่ะ และตัวเลขนั่นสิเป็นตัวใดท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าตัวเลขของเพิ่น สามโตคุ้มเดียวค่ะรอบโค้งสุดท้ายเนาะค่ะค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของพ่อตาบสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะก็ไปรับชมรับฟังความฝันของพ่อตาบพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะ
คร
คุณพ่อตาบัค่
บสวัสดีครั
สวัสดีครับคุณพ่อตาบ
ะ
บ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานก็มีโอกาสได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณพ่อ เป็นครั้งที่สามเนาะค่ะ รอบนี้
โค้งสุดท้ายครับ
แม
เป็นโค้งสุด
ผม
น
ท้ายแล้วค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วครั้ง
โค้งสุดท้ายครับ
ค่ะ
ที่สามแล้ว
ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อฝันดีเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ฟังหนะคะ
เออ แต่พอสิเล่าสู่ฟัง
ค่ะ
<coughs> ว่ากันซะ
ค่ะ
พอกับไปหมองเก่านั่นละ
ค่ะ
เออ ไปหาอยากหากินไปใส่เบ็ดใส่หยังหมองเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
พูนนอนอยู่ดงอยู่ป่าอยู่ไปคนเดียวนั่นล่ะ
ค่ะ
มื้อคืนนี่ก็นอนอยู่กับประมาณหลังเที่ยงคืนบ่
อืม
มันเป็นค่อนข้างฝันค่อนสิแจ้ง
ค่ะ
ไปพอกับไปใส่เบ็ดคนเดียวนั่นล่ะพอกับจุดธูปจุดเทียน
ค่ะ
เอารถมอไซค์จอดอยู่ห่มไม้
อืม
ห่มไม้ต้นไม้ต้นบักใหญ่
ค่ะ
พอจุดธูปจุดเทียนแต่บัดนี้ก็ขอปู่ขอปลาขอโศกขอลาภนำเพิ่น
ค่ะ
ลมก็จักมาแต่ไสบัดนี้
อืม
ลมก็แห้งแห้งลมก็แห้งมันก็ช่วงช่วงขอช่วงมันจุดธูปจุดเทียนขอเพิ่นมันก็สามทุ่มสี่ทุ่มอย่างนี้ล่ะใส่เบ็ดขึ้นมา
ค่ะ
เพราะหนังลมมันแห้งลมมันแห้งมันหนักฝนบ่ตกมันจะลม
ครับ
ลมวือวาวือวาวืดวาดวืดวาดลมใหญ่มา
ค่ะ
บ่มีฝน
ก็จุดธูปอืมพอฝนบ่ตกมันมีลมอย่างเดียวก็จุดธูปจุดเทียนพอก็กราบไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้ฝันดีเด้อหรือหยังก็ขอสู่ขอลาภให้สุขให้มาให้ปู่ให้ป้าเด้อว่า
ค่ะ
แล้วก็ไปนอนบาดนี้นอนมันก็นอนบ่หลับหรอกมันคนเดียวนะมันก็เป็นที่ที่เปลี่ยวมันก็นอนบ่หลับดอก
เป็นตื่นแหน่จักหน่อยเนาะนอนคนเดียว
เออก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นเนี่ยก็ดังไฟขึ้นแล้วก็เก็บดอกไม้ธูปเทียนอยู่หันไอ้โคมไม้นั่นล่ะไอ้เถียงมันเป็นเถียงห่างๆบ้านร้างดอก
ค่ะ
นอนคนเดียวก็อธิษฐานอยู่เบิดคืนนั่นล่ะก็รู้สึกว่าหลังเที่ยงคืนว่ะครึ่งหลับครึ่งตื่นบาดนี้เพิ่นมาบาดนี้ว่ามันเป็นของหน้าบัดบ่แม่น
อืม
เป็นผู้หญิงได้บาดนี้
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงบ่
เออเถียงก่อนเป็นผู้ชาย
อืมรอบก่อนเป็นผู้ชายแม่นบ่ครับ
รอบกันเป็นผู้ชาย
ครับ
แต่ผู้หญิงก็เฒ่าละว่าเฒ่าสิรุ่นเจ็ดสิบแปดสิบพุ่นละหลังงอมๆดอกแล้วยางมามันเป็นไงมาหาหยังล่ะลูกรัดมาใส่เบ็ดเด้อเป็นไงมาขอปูขอปลาไปกิน
โอ้
เออใส่เอาโดดแล้วว่าหาเอาดอกปูปลาหน้าน้ำแล้วว่าเงินทองของขาวระวังสิละ
ค่ะ
แล้วเราก้มหน้ายางก้มหน้าผ่านไป
อืม
แต่เราก็บ่แนมดอก
ครับ
เรายางคือเราไปหาเก็บผักอย่างสักอย่างน่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ให้มันโสดมาเด้อหาปลาไหนหลายแล้ววะเออเดี๋ยวมันยายสิหาปลาไปขายเถอะมันได้ตัววะ
ค่ะ
บัดก็บอกไปบอกมาบัดนี้ มันบ่ต้องไปขายยากดอกปลาแล้ววะ
ครับ
เราเราก็ยืนขึ้นเราเราเราบ่เจ็บหลังเรายืนขึ้นบัด
อืม
ยืนขึ้นแต่หันหลังใส่
ค่ะ
แต่บ่หันหน้ามาหาคน
อ้าวไม่ไงนี่ตอนยามาเราก็หลังงอม
ครับ
บัดนี้บ่ต้องไปขายยากดอกปลาหาได้เอาไว้กินไว้อยากว่าไว้จังหันจังเพนแล้วว่า
ค่ะ
เอาเรื่องไปขายไปเคยเนี่ยมันมันพอสิล่ำสิรวยดอกนี่เนี่ยเราเราสีบ้างสิเรายืนขึ้นบัด
ครับ
ค่ะ
อ้าวยืนขึ้นบัดคือจังบ่เจ็บแอวไว้บ่
อืม
โอ้
สิไปขายมันยังปลาหายากแล้วว่า
ครับ
หาเอาเท้าแล้วว่าแต่เราบอกเราหันหลังใส่ได้
ครับ
ค่ะ
เขาก็ยืนขึ้นนี่แล้ววะอยู่รถโตนี่แล้ววะ
อืม
โอ้
เราสีจะถ่ายรถ
ชี้ใส่ทะเบียนรถ
ชี้ใส่ชี้ใส่ทะเบียนรถ
เออ
ครับ ๆ
มือเราสีบ้างสิ
อืม ครับผม
อืม
แต่เราหัวแนมใส่ดอกล่องสี
ครับ
อืม
จำในเบิ้ลความบอกเรา
ทะเบียนรถ ทะเบียนรถคันของพ่อนี่บ่ครับ
นี่ละนี่อันบักหนึ่งอันหนึ่ง
ครับผม
อืม
ห้า
เดี๋ยว
ค่ะ
หนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่
เดี๋ยว
ห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่
เดี๋ยวแอดมินไป ไปถ่ายป้ายทะเบียนพ่อให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
แม่นห่วยว่าไม่ไงกัน
อืมเห็นป้ายทะเบียนรถพ่อเนาะค่ะ
ผมก็อยากได้พูดแต่ปลาไปขายไม่ต้องไปขายดอกเรานี่จำความเราบอกได้อยู่
ครับ
ค่ะ
เราไปขายเราอะขายมันยังมันหาอย่างเอาไว้กินไว้อยากไว้จังหันจังเพศนั้นยังยังจำเราได้อยู่
อืม
ครับ
เราเรายืนขึ้นเราก็เห็นปึงวึงอยู่
ค่ะ โอ
แต่เราหันหลังใส่
้ ตัวใหญ่บ่คะคุณพ่อ
<coughs> ก็ยังโคตรคนใหญ่อ้วนแล้ว
ครับ
อืม
เราเดี๋ยวกันผู้ชาย
ครับ
เทียนมันจะเป็นเป็นเมียเพิ่นหรือหรือใหญ่เพิ่นหรือยังสิล่ะ
โอ
อืม
้
ดำพึดเลยล่ะ
โอ้
แต่ว่าคนขี้กับตังอยู่ดอก
อืม
อืม
ในความฝันกับตังอยู่ห่างตังสมาธิตังสมาธิอยู่
แต่ว่าแต่บ่เห็นหน้าเพิ่นแม่นบ่ครับ
บ่เห็นหน้าเราเราหันหน้าเข้าป่า
อืม หัน
เราหันหลังใส่
อืม
อืม หันหลังให้ตลอดเลย
เออหันหลังให้ตลอด
อืม
เราสิไปหามันยากย่างปูปลาหน้าหนามโอ้สิไปหาขายมันยากมันเมื่อยยังมันบ่พอสิได้ดอกหาไปคิดว่าอยากก็จะหันจังเพนแล้วเว้าสิแหม
ครับ ครับ
ค่ะ
ยังจำคำได้อยู่คันจะได้เงินต่อกันนั่นเด้นั่นเด้แล้วว่าเราเราเรามือข้างข้างซ้ายแล้วสีได้นั่นเด้นี่
ชี้ใส่ท้ายรถ
เออในในรถนั่นแล้วว่า
โอ
อื้ม ครับผม
อ้าว บาดกันเราว่าได้นี่บาดนี้เราเราบอกเราไปย่างหลังออมคือเก่านั่นล่ะ
อืม
เราไปย่างเมื่อย่างเมื่อแล้วมันก็ค่อนข้างหายแวบยังสินะ
ค่ะ
ไอ้ลมก็มาแห้งคือเก่าลมนี่ก็คือฝนสิตกแต่หางบ่ตก
ครับ
ค่ะ
เออส่วนมันหลังเที่ยงคืนแล้ว
ครับ
ค่ะ
เออหลังเที่ยงคืนแล้วก็เป็นตีหนึ่งตีสองนี่ล่ะ
ครับ
อืม
ก็ก็ฝนก็สิลงแม่นหาบ่ลงฝนสิตกหาบ่ตกแต่ว่ามันหักค่อนข้างว่าเราเราย่างมานี่เราหรือว่าเราสิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอาจสิมาเยี่ยมยามถามข่าว
ครับ
พอก่อนรับก่อนนอนก็จุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่นกล่าวทำพิธีต่างๆให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เพิ่นมาหลอกมาล้อนหยังสินะก็ขอสู่ขอลาภขอ
ค่ะ อืม
ครับ
ขออันหยังเพิ่น
ค่ะ
มันก็เฮ็ดให้เฮาอยู่ดีมีแฮงการนอน
ครับ
ค่ะ
นอนป่าหรือเพิ่นมาบอกกูบ่ว่าพอเลยคิดได้ใจนะ
ค่ะ
เรามาสี่ใส่รถนี่ห่วยรถนี่มันก็หนึ่งหาหาหนึ่งตอนแล้วคือในใจนะ
ไอ้เลขทะเบียนพ่อ
ค่ะ
นั่นล่ะป้ายทะเบียนน่ะบัดตื่นมาก็ยังมันมันแน่เบิ่งอย่าอย่าเจ้าของเรื่องมันก็มันก็หาหนึ่ง
อืม
ป้ายทะเบียนของพ่อเท่าใดครับ
หานี่แล้ว ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้าเนาะ
ห้าหนึ่งห้าเนาะค่ะ
แม่ เออ
เดี๋ยว
ป้ายทะเบียนรถของพ่อเนาะ
หาหนึ่งห้า
เดี๋ยวแอดมินจะ
เราเอามือข้างซ้ายแล้วสี่ใส่หน้า
ไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับผม ป้ายทะเบียนรถพ่อเนาะครับเนาะ
อืม ที่เจ้าที่เนาะค่ะผีเจ้าที่เพิ่นซี้ใส่ป้ายทะเบียน
ห่วย แม่ แม่น
รถคุณพ่อเนาะค่ะ
แต่ว่าพอก็เลยผมว่าก็มาบัดก็เลยนอนบ่หลับก็เลยไปแจ้งเลยไป
ห้าหนึ่งห้าค่ะ
ครับ
ยามเบ็ดบัด
ครับ
ค่ะ
จะมาสวยผู้สาวกับผู้ป้าก็ได้แน่อยู่ได้มาพระควรอยู่
ครับ
ค่ะ
ก็ยามเบ็ดก็ออกมาเลย
ครับ
บางเฮ้ยก็ยังจำได้คือเก่าอยู่
อืม
เราเล่ามือข้างซ้ายสี่กันเขาหันหลังใส่เลยสี่นั่นนั่นนั่นมันมีรถระวังหาขายปลายังมีรถนั่นระวัง
ค่ะ
ครับ
อืม
หาโหลดระวังสียังจำได้อยู่ไหน
อืม
มันก็หูเมื่อเลยบาดมัน
อืม
ครับผม
นอนบ่หลับ
ค่ะ
หูเมื่อเลย
แล้วถ้าเป็นตัวเลขนี่ บ่ได้ตีเอาจากความฝันแม่นบ่ครับ หรือเอาจาก
บ่บ่ได้ตีแล้วแน่แน่แน่เพิ่นบอกมาจังซี่
แม่เพิ่นบอกแล้ว
เอาจากป้ายทะเบียนรถเนาะครับเนาะ
เนี่ยเพิ่นเอา มือมือข้างซ้ายมันสีใส่มันเพิ่นยืนขึ้นเฮ็ดเพิ่งเบิ่งอยู่
ครับ
ค่ะ
นั่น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 แล้วว่าของรถนี่ก็จอดอยู่หัวบ่นอน
ครับ
อืม
มันมีโฮมใหม่เพิ่นเอามือเพิ่นสีใส่แต่
ครับ
ค่ะ
ตอนเพิ่นยืนขึ้นมันหันหลังใส่นะ
อืม
หันหลังใส่บัดนี้พ่อก็เลยว่าหัวไม่ใหญ่แล้วบ่เจ็บแอวตัวนี่ว่า
ค่ะ
เราก็นั่นเด้เราว่านั่นเด้สิไปหาขายปลาจังนั่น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 เราว่า
อืม
เราบอก
อืม
ครับ
สิเรื่อยๆนั่นนั่นนั่นเราว่าเราว่านี่
ค่ะ
อืม ครับผมครับ
รถเราว่า
ครับ
ค่ะ
ห่วยว่าในขณะบัดก็พ่อก็เลยคิดว่าเอ้ยคันในรถก็มีหลุมเดียวแล้วอันห้าหนึ่งห้านี่แหละ
อืม
ห้าหนึ่งห้าเนาะครับเนาะ
คือคือในใจนะ
ค่ะ
แม่น
อืม
ก็เลยหูเมื่อเลยบัดมันก็เลยแจ้งบัด
จ้ะ
สำหรับตัวเลขจากความฝันนี่บ่ต้องตีบ่ครับ หรือว่า
บ่ทันตียากเลยแต่เพิ่นฉี่มาหาเพิ่นฉี่ให้เบิ่งแล้ว
แต่ก็แล้ว แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ถ้า
แม่น
ถ้ามีความคิดเห็นแตกต่างอยากตีเพิ่มก็บ่เป็นหยังครับผมถ้า
เออตีเพิ่มก็ได้ตีลดก็ได้จังซี่นะ
เพราะว่าผู้เฒ่าถ้าตีเป็น
ค่ะ
เออเป็นเก่าก็ได้เออเป็นเก่าหรือสิเก่าหนึ่งห้ายังซี่ก็ได้
อันนี้ก็เป็น เป็นเก้าเนาะครับเนาะ เพราะเพิ่นชี้นิ้วเนาะครับเนาะอาจจะเอาหนึ่งใส่ก็ได้ครับผม
เออสี่นิ้ว เออเอาหนึ่งใส่ก็ได้
เป็นเก้าหนึ่งก็ได้ครับผม
ผู้เฒ่าก็เป็นเก่า แต่ว่าหาคือคือเพิ่นสี่ไปในรถก็พอก็เอาตัวเป็นหลักจังซี่นะ
ห้าหนึ่งห้า ครับ เอาตัวเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วจะเพิ่มเติมเอ่อเก้าหนึ่งสี่หรือเก้าหนึ่งห้ามันก็แค่สองหลุมเองแต่ของ
เนาะครับเนาะ ครับ ครับ ครับผม ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม
ง่ายๆ
เพิ่นสิตีให้เพิ่นตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะแต่เลขคุณพ่อก็คือคุ้มเดียวเนาะค่ะ
แม่น หลุมเดียว
ห้าหนึ่งห้าค่ะป้ายทะเบียนรถค่ะ
ห้าหนึ่งห้า แม่น
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งป้ายทะเบียนรถนี้เด้อคุณพ่อเด้อ
ครับเบิ่งส้มได้เลยลูกเบิ่งส้มได้เลย
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้เบิ่งนำค่ะ
แม่น
ไปค่ะ ไปเบิ่งป้ายทะเบียนรถนำกัน
ไปไปไปเบิ่งเออให้ท่านผู้ชมมันเห็นนำกันเลยสามตัวนั่นล่ะที่เพิ่นชี้ใส่ที่บอกว่าเพิ่นชี้ใส่
นี่ค่ะนี่ก็คือ ป้ายทะเบียนรถที่คุณพ่อเพิ่นว่าเนาะค่ะเจ้าที่เพิ่น
ก็พาไปเบิ่ง ทะเบียนรถของพ่อนะครับเนาะที่เพิ่นว่า
สี่ใส่
ฝันเห็นผู้เฒ่าสี่
รถเพิ่นค่ะ
นิ้วใส่ว่าเลข
ห้าหนึ่งห้าค่ะท่านผู้ชม
ครับผมห้าหนึ่งห้านะครับเนาะ
ห้าหนึ่งห้าค่ะ
เลขป้ายทะเบียนพ่อคือห้าหนึ่งห้าครับ
ก็ถือว่างามอยู่
ครับ
ไปรอบสองไปรอบสองถือว่าพันงามอยู่
ห้าหนึ่งห้านะครับเนาะ
ค่ะ
คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ก็บ่มีหรอกลูกมีซ้ำนี่ล่ะพ่อก็เห็นชัดๆเห็นเต็มๆเพิ่นบอกบอกกับหูกับตาบอกกับปากชัดๆเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยจำได้กับปากจำได้กับหูเลยบ่มีลืมเลยว่าซั่นซะ
ครับ
ค่ะ ค่ะทางทีมงานก็ขอขอบคุณ คุณพ่อตาบหลายๆเด้อค่ะ ที่คุณพ่อบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ
มาแบ่งปันมาเว้าเรื่อังราวความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่นำกันเบิดสุขูสุขคนค่ะ
คร บ
ค่ะขอบคุณคุณพ่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของพ่อตาบค่ะ เลขสามโตเนาะค่ะที่ผีเจ้าที่เพิ่นสี่ใส่ค่ะห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้างวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อตาบเนาะค่ะที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่นำกันเบิดสุขูสุขคนค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัดหน้าตัดหลังเด้อค่ะ อาจจะเป็นห้าห้าก็ได้เนาะค่ะ อาจจะเป็นหนึ่งห้าห้าก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ